การทอผ้าไหมขิดและผ้าไหมยกเป็นหนึ่งในศิลปะที่ชาวนครพนมสืบทอดต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น จนกลายเป็นเอกลักษณ์ของการทอที่เมื่อพูดถึงการทอผ้าทั้งสองแบบ ต้องทำให้นึกถึงชาวบ้านหนองสังข์ ตำบลหนองสังข์ อำเภอนาแกทันที และด้วยพระมหากรุณาธิคุณที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงพระราชทานต้นแบบผ้าไหมมัดหมี่ลายขอ มาให้พสกนิกรชาวไทย เรามาดูว่าชาวบ้านหนองสังข์มีวิธีการอย่างไรในการดำเนินการ
ในกลุ่มตอนนี้กำลังพากันทอผ้าลายขอของเจ้าฟ้าสิริวัณ แต่ก่อนก็ทอผ้ามาหลายแบบอย่างทั้งผ้าแต่ก่อนเอิญผ้าจ้องเนาะที่เฮาเอิญนั่นเป็นผ้าจ้องผ้าสบายผ้าพันคอผ้ามันอย่างต่างๆ แล้วก็ผ้ามัดหมี่ก็มี แต่ตอนนี้มาเฮ็ดมาเพราะว่าเจ้าฟ้าเพิ่นออกลายมาให้เป็นผ้าลายขอก็เลยทางนี้เอามาคิดค้นเป็นลายคิดบ่ได้มัดหมี่ค่ะกลุ่มนี้คิดแตกต่างอยากลองทำเบิ่งว่า มันมีผ้ายกลายผ้าลายคิดที่ของเฮามีมาแต่ก่อนเครือแรกขึ้นเครือแรกได้สองสินโอ้ยมันสีมันบ่งามมันบ่สด อยากได้สีไหมเพิ่นว่ามันบ่ผ่านเฮ็ดไหมเฮ็ดไหมวันนี้มาเก็บลายวันนี้เก็บเข่าจากลายที่แรกที่แรกก็เห่าเวอร์เนาะเป็นเห่าคล้ายๆเห่าเครือตัวนั้น วันนี้ทีนี้มันสามมันมีแต่เฮ็ดลายมันเหียมันผิดมันถูกดูมาคิดไหมคิดไหมมาเก็บเข่าลายหิวดึงขึ้นแนวนี้ยกขึ้นแนวนี้ ยกขึ้นแนวนี้ทีนี้ แต่ก่อนเกดึงลายทางหลังวันทีนี้จักได้ความคิดแตกต่างแบบไหนเอาลายมาดึงขึ้นทางเทิงเอาทางพื้นขึ้นบนทางที่มันถูกแล้วลงทางหลัง ถ้าพอได้มีคนมาชมมาเบิ้งอยากเบิ้งว่าลายมันถูกมันผิดต้องเลยกลับพื้นกันเครือหูเครือผ้านั่นแหละกลับด้านขึ้นให้เพิ่นเบิ้งมันจะได้ลายมันถูก ก็ใช้เวลาที่เขากันเก็บลายคิดขึ้นมาเนี่ยก็จะประสบความสำเร็จที่เขาหาลายว่าเขาจะได้ให้มันได้10ตัว แถวละ10ตัว ทั้งรูปดวงใจทั้งมันอย่างของมันนี่แต่ตัวเอสตัวขอนี่ ให้มันได้แถวละ10ตัวนี่3 อาทิตย์เต็มๆยังบ่ทันลงตู่คัก3 อาทิตย์ก็ตั้มมาเบิ้งอีก มันยังบ่คักมันบ่อันสมดุลกัน มันบ่สมประกอบกัน แก้มาอีกก็ได้สองบัดนี้ก็เลยออกมาผลสำเร็จคือได้มาตัวได้10ตัวแถวละ10ตัวอันนี้เลย3 มื้อจะได้เม็ดหนึ่งนะ2 เม็ดก็ต้องอัน5 วันคือว่าแล้วทางเธอสมมติว่า3 มื้อทางเธอสมาชิกทอนี่ที่จริงในกี่เครือเฮาที่เฮ็ดนี่มันต้อง3 คนมันจะครบองค์ประกอบ คนหนึ่งหิวคนหนึ่งเอาไม้อันเสียบออนไลน์นี่นะจะ3 คน แต่นี้คนบ่ครบก็คือเข้า2 คนก็เท่าใดแต่ช้า เวลาทอมันก็จะช้าออกไปอีกค่ะ ก็ถ้ามีลูกค้าอยากได้สนใจก็ถ้าผ้าตัดเสื้อเขาก็พร้อมอย่างก็พอก็สามารถเย็บเป็นกระเป๋าเย็บเป็นย่ามสะพายหรือว่า เฮาสิออกไอเดียเป็นแบบใดเท่านั้นละ ยังคิด ตัวนั้นยังไปบ่ฮอดผลเพราะว่า <laughs> รอเฮ็ดตัวนี้จบซะก่อน ถ้าสนใจอยากซื้ออยากมาเบิ่งก็ติดต่อมาทางหมายเลขโทรศัพท์ 0894140735 เพราะว่าในเฟซเราบ่ได้ลงทักทายไปในเฟซเลยเพราะว่าย่าน <laughs> มันออกไปแล้ว เขาสนใจเขาสิถามแล้วสิเฮ็ดบ่ได้มันบ่ทันกับเขาคือว่าต้องให้ได้นะ อาทิตย์หนึ่งได้ไหมสมมติว่าอัน3 เมตร4 เมตรอย่างนี้นะเฮาเฮ็ดบ่ได้ก็เลยบ่กล้าลงตัวนั้นต้องเฮ็ดซะก่อนค่ะค่อยเป็นค่อยไปเฮาบ่ทันได้ทอผ้าหลายถึงขนาด ว่าตัวนั้นตัวนี้คนสั่งมาแบบนั้นวันออเดอร์ต้องทันนะเฮ็ดตามแบบว่าสมาชิกเขามีน้อย ที่บัดนี้เฮาก็ขายถ้าพื้นประมาณ50 เซนเฮาก็ขายประมาณ900ถึง1,000แต่ถ้าเป็นผ้าลายดอกมะซานผืน50 เซนนี่ก็ผืนละ 1,000 ก็มีผ้าสบายลายดอกมะซานกับผ้า ลายยกดอกก็มีนาคมีดอกนาคมีดอกมะซานมีดอกตุ่ม มี ดอกมุกกับดอกพันมหาดอกขอนเครือขอนก้องนี่แหละ
เราจะเห็นว่าผ้าไหมมัดหมี่ที่ได้ในครั้งนี้มีความสวยงามที่มาพร้อมกับเทคนิคการทอที่สลับซับซ้อนบนพื้นฐานของความประณีตและความอดทนจนประสบความสำเร็จ เป็นน้ำพระทัยที่เปี่ยมล้นเพื่อปวงชนชาวไทย ในการเสริมสร้างรายได้ให้กับทุกคน ให้ได้มีงานทำมีอาชีพเสริมนำมาซึ่งความสุขในครอบครัว